อ่ะมาถึงคลิปเต็มนะครับรวยชนะโชคหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะอันนี้เป็นรุ่นรวยชนะโชคนะครับเป็นรุ่นรวยชนะโชคที่ผมบอก คลิปที่แล้วว่าผมจะมาใส่รายละเอียดให้ในคลิปนี้นะครับอ่ะมาดูกันครับพี่อันนี้เป็นเหรียญแถมยกลังครับเป็นตัวอย่างเหรียญแถมยกลังครับเป็นเนื้อซาตินทั้ง3เหรียญเลยนะแถมยกลังก็จะมี เนื้อทองทิพย์ซาตินครับ1เหรียญนะแล้วก็เป็นทองแดงซาตินครับทีเด็ดเลยคืออัลปาก้าซาตินครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความคมของเหรียญนะอันนี้ไม่ต้องขึ้นกล้องครับคือไม่ต้องขึ้นกล้องก็รู้เลยครับว่าสวยขนาดไหนนะพี่นะเหมือนหลวงพ่อมีชีวิตในเหรียญเลยครับเหมือนหลวงพ่อมีชีวิตอยู่ในเหรียญเลยนะสวยมากครับ อันนี้เป็นรายการ แถมยกลังนะครับส่วนอันนี้เป็นรายการลุ้นนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะอ่ะมีที่แกะแล้วก็มีครับมีที่แกะแล้วก็มีครับอันนี้คือเป็นลุ้นนะครับใครจะเอานะตอนนี้ยังมีอยู่ครับลุ้นละ600บาทรวมส่งครับลุ้นละ600บาทรวมส่งนะตอนนี้ยังมีอยู่จะให้ดูคร่าวๆครับว่าเป็นรายการลุ้นจะมีอะไรบ้างอ่ะอย่างอันนี้เป็นเนื้อ 2K ลงยาเขียวหน้ากากทองครับ เป็นเนื้อ 2K นะครับพี่ อันนี้เป็นเนื้อกระไหล่เงินครับเป็นเนื้อกระไหล่เงินลงยาแดงครับหน้ากากทองทิพย์ครับ สวยงามจริงๆนะครับรุ่นนี้อยากให้มีเก็บครับสำหรับมือใหม่หรือใครที่อยากเก็บนะผมแนะนำเลยครับตอนนี้ราคายังไม่แรงครับตอนนี้ยังจับต้องได้นะ600ถึง 1,000 บาทนะยังจับต้องได้ครับรายการลุ้นนะแล้วแต่เลขสวยครับหรือว่าแล้วแต่เนื้อครับเนื้อบนๆถ้าเป็นเนื้อเงินก็อาจจะมีประมาณ 3,000 นะเนื้อเงินผม แกะประมูลไปแล้วเนื้อเงินน่าจะมีถึง 3,000 นะครับผมปิดไป 3,000 นะเนื้อเงินส่วนเนื้อนวะก็น่าจะลองมาครับจะเป็นเงินนวะนะครับที่จะแพงๆกว่าเขา อันนี้เป็น กระไหล่เงินครับหน้ากากทองทิพย์นะลงยาเขียวครับจะต่อกงอันนี้คือเขาจะบอกเนื้อนะครับ อ่ะอันนี้เป็น เนื้อทองทิพย์ซาตินครับ ไอ้อันนี้เป็นทองระฆังครับลงยาหน้าหลังนะอันนี้น่าจะเป็นรายการ masterpiece ครับเพราะว่าหนึ่งลังมีแค่1เหรียญนะ สีนะสีละเหรียญนะอันนี้เป็นที่ผมบอกไปครับเป็นเนื้อกระไหล่เงินลงยาแดงครับหน้ากากทองนะ อันนี้เป็นเนื้อ 2K ก็จะคร่าวๆประมาณนี้แหละครับแต่ที่ผมชอบใจก็คือชอบตรงที่ว่าแถมยกลังสวยมากครับแถมยกลัง3เหรียญซาตินเลยครับ ถ้าใครสนใจนะทักมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะ แปะในคอมเมนต์นะว่า ID Line และเบอร์ติดต่อผมนะครับชื่อ Facebook BooM Thitikhon นะครับ แล้วใครจะมาติดต่อเช่าหรือว่าบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่นนี้นะเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้พร้อมเบอร์โทรครับขอบคุณครับสวัสดีครับ